หลังจากที่ปิยะพันธ์ตั้งใจนักตะกร้อชายหาดหญิงทีมชาติไทยล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดเฉียบพลันค่ะทำให้คนในวงการตะกร้อร่วมใจหาทางช่วยเหลือเธออย่างล้นหลามทีเดียว น้องพันธ์หรือว่าปิยะพันธ์ตั้งใจนักตะกร้อชายหาดสาวทีมชาติไทยซึ่งเธอป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดเฉียบพลันหรือว่าลูคีเมียเฉียบพลันล่าสุดเข้ากะรับการรักษาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะคะโดยที่น้องพันธ์เปิดเผยว่าเริ่มมีอาการป่วยในขณะที่เป็นครูอัตราจ้างสอนตะกร้อที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนมบ้านเกิดของตนเองเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอมีอาการเหนื่อยหอบค่ะจึงเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนครพนมเพื่อเจาะเลือดตรวจและพบว่ามีเม็ดเลือดขาวมากก่อนจะถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะ
ค่ะตอนนี้อาการก็ อาการดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังเหนื่อยยังหอบอยู่นะคะ
มาอยู่กี่วันแล้ว
จะสองอาทิตย์แล้วค่ะถึงวันจันทร์ก็สองอาทิตย์พอดี
เป็นอะไรถึงต้องมารักษา
อ่าเบื้องต้นก็ ทางโรงพยาบาลนครพนมตอนที่มันไปตรวจเลือดนะเขาก็บอกว่าเม็ดเลือดขาวมันสูงหมอสงสัยจะเป็นลูคีเมียเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
แล้วทาง
หลังจากมีกระแสข่าวเผยแพร่ออกไปเรื่องของการล้มป่วยของเธอนะคะ การกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยค่ะล่าสุดก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วในขณะที่นักตะกร้อทีมชาติไทยหลายคนทั้งสิทธิพงษ์คำจันทร์เฟื่องฟ้าประภัสรางวันวิสาจันแก่นนราชัยชูเมืองสุกุศลสมพรแสนยบุตรนภาแตงโตและอีกหลายคนค่ะมีการนำเสื้อผ้าชุดแข่งในนามทีมชาติที่ตัวเองสวมใส่ออกประมูลทาง เฟซบุ๊ก เพื่อนำรายได้สมทบทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาปิยะพันธ์ต่อไปค่ะ
ไปครบเจ็ดวันเนาะทีนี้หมอ
กำลังใจหลั่งไหลนะคะหวังว่าปิยะพันธ์นั้นจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองสู้กับโรคให้หายไวๆด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ